สวัสดีค่ะ นี่เป็นดอกแรกที่เจอวันนี้ สงสัยปีนี้ ถ้าหมดเห็ดคลิปเห็ดทั้งหมดแล้ว ถ้าเอาลงให้ชมหมดแล้วคงไม่มีคลิปเก็บเห็ดให้ชมอีกแน่เลยค่ะ เพราะดูแล้วปีนี้เห็ดถ้าจะไม่มี อาจจะมีดอกสองดอกเท่านั้นล่ะค่ะ มันก็จะมีแต่เห็ดแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นเห็ดเบอร์เกรหรือที่เรียกว่าเห็ดจาวมะพร้าวค่ะ จะกินได้ดอกอ่อนๆเท่านั้นนะคะ ถ้าขนาดนี้แล้วกินไม่ได้แล้วค่ะ เท่ากับฝาโอ่งมังกรเลยเนี่ย ดอกใหญ่มากเลย ไม่น่าเชื่อเลย เห็ดไปไหนหมดก็ไม่รู้ค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ยังมาเจอ Chicken of the Wood ไม่มีเลยเดินป่าช่วงนี้ไม่มีเลยสักครั้งหนึ่งที่จะไม่เจอเห็ดแม่ไก่ส้ม สวยนะเนี่ย สีซีด มันจะมีแบบสีซีดแล้วก็แบบสีเข้มๆค่ะ นี่ขนาดเกิดอยู่ตรงร่มไม้นะ แต่ว่าตรงจุดนี้หรือว่าแดดส่องถึงในช่วงบ่ายก็ไม่รู้ สวยค่ะ นี่ เมื่อวานนี้ที่เก็บไปอ่ะ ที่เป็นดอกอ่อนแบบส้มกับแบบซีดๆนะคะ เอาไปต้มแล้วก็ใส่เกลือไปค่อนข้างเยอะ โอ้โห ถ้าภาษาบ้านเราอ่ะ นัวมากเลยอ่ะ เนื้อเห็ดนัวมากเลย ไม่มีเลยสักวันหนึ่งที่จะไม่เจอ ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่าเก็บไปก็กินไม่ทัน เอาเขาไว้แบบนี้นะคะ สวยนะเนี่ย นี่สวย ยังพอกินได้ค่ะ กินได้ ดูกิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้อยู่อย่างเงี้ยเลย <laughs> ถ้าดึงออกดอกเห็ดขาดแน่ สวย ขอพาดูนานหน่อยนะคะ อันนี้เป็นถ้วยเลยเนี่ย เขาจะเกิด อุ้ย คนเดินมาเห็น เดี๋ยวก็มาทำลายหรอก โอ้โห Chicken of the Wood ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบบางแล้วก็เป็นชั้นค่ะ เหมือนกระโปรงย้วยที่เป็นชั้นๆ อยู่ทางนั้นก็ยังมีนะน่ะ แสดงว่าพวกฝรั่งแถวเนี้ยไม่ชอบกิน ถ้าคนที่เขาชอบกินค่ะ เขามาตัดไปแล้วนะเนี่ย กิ่งไม้ กิ่งไม้เยอะ วันนี้เจอแต่ Chicken of the Wood นี่แหละค่ะ ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่า เก็บไปแล้วกินไม่ทันจริงๆ ถ้าจะเก็บไปตากแห้ง มันไม่มีที่ตาก ไม่มีที่วางจริงๆค่ะ ชั้นนั่นน่ะ สวยนั่นน่ะ นี่ก็สวย นั่น ที่เป็นเหมือนเปลือกหอยนี่ก็สวยค่ะ โอ้ Chicken of the Wood เนี่ยมองมาจะเห็นแต่ไกล โอ้ ทางนั้น นั่นน่ะ ตรงนั้นมันมีอยู่อีกหลายดอก ไหนดู เดี๋ยวต้องเดินไปดูทางนั้นค่ะ ก็ดูว่าวันนี้จะเจออีกไหมค่ะ ว่าจะเจออีกกี่ดอก ขอนนี้เยอะที่สุด จะพาเดินไปดูทางนั้น วันนี้เดินไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีคนมาเดิน มันเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยมีคนมาเดินกันเยอะ นั่นน่ะค่ะ น่ะ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ย อ๋อ มาดูใกล้ๆแล้ว อยู่ข้างหลังมีไม่เยอะ ดูสิน่ะ อื้อหือ หอมจังเลย มันแปลกอะ ปีนี้ Chicken of the Wood เนี่ยมีกลิ่นหอม หอมชื่นใจ ดูสีนะคะ ตรงนั้นนึกว่าจะมีเยอะ มีนิดเดียว หอมจังเลย นั่นน่ะ ดูชั้นเขาอะ น่ะค่ะ อ๋อ โอ้ย หอม อย่าว่ากันนะคะ ที่พาดูนานหน่อย ดูคนเดียวมันไม่สะใจ ต้องให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะ หอม ไหนลองจับดูสิ จับดู ถ้ากินก็ยังกินได้ คือเอาไปทำทอดมันเห็ดนะคะ ทำทอดมันเห็ดผสมต่างๆ อย่างที่เหมือนกับทอดมันอื่นๆ แต่ถ้าจะเอาไปผัดหรือเอาไปแกงไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างแก่ เนี่ย อุ้ย สวย ฝุ่นเกาะเขาน่าสงสารพอโดนฝุ่นเกาะเขาก็จะดำๆแบบนี้ค่ะ ตรงจุดนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของป่าที่มาเดิน มาเริ่มมาเดินป่าเนี้ยเมื่อปีที่แล้วฮะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งพอลองมาเดินนะ กว้างกว้าง แต่ก็เจอแต่ Chicken of the Wood เนี่ยค่ะ มาตรงจุดนี้เจอ Chicken of the Wood กลุ่มนี้แหละ เป็นกลุ่มแรก จะเดินต่อแล้วค่ะ หอม หอมจัง คะมองไปอะ เด่นขนาดไหนอะ เห็นทีไร จะยืนดูนานๆอยู่แบบนี้ค่ะ จนท่านผู้ชมบางท่านเนี่ย คอมเมนต์มาว่าเลยบอกว่า พาดูอยู่ได้ซ้ำๆซากๆ แต่มันสวยอะต้องมาเห็นด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่าพอเจอเห็ดเยอะๆแบบนี้นะคะ มันอยากจะยืนดูอยู่นานๆ สวยจริงๆ ตรงที่เจอ Chicken of the Wood นะคะ เป็นที่นอนของพวกกวาง กว้างเลยแหละ เป็นลานเลยค่ะ นี่ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็น กวางจะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ พวกไปไหนเหรอ พวกไปไหน ไม่รู้พากันไปสลัดเขาที่ไหนค่ะ อ๋อ นั่นอีกตัวนึงยืนอยู่ตรงนั้น นั่น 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 จะชนเหรอมาเลย มา <laughs> ตอนนี้สีจะเป็นดำๆแบบเนี้ย ถ้าไม่สังเกตจะมองไม่รู้ว่าเป็นกวางยืนค่ะ สีจะสีเดียวกับเปลือกไม้เลยนู่นๆ เพื่อนเขาอยู่ตรงนู้น ไหนไปดูสิ มีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ อ้าวไปซะละ อีกตัวหนึ่งไปซะแล้วค่ะ นั่นไง สองตัวจริงๆ นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่นั่นนะคะดำๆน่ะ สีเหมือนเปลือกไม้มากเลย ยังยืนมองอยู่ นั่นนะคะ นั่นน่ะตัวหนึ่ง ยังจำกวางที่ ตอนไปเก็บเห็ดหูหนูค่ะ ที่กวางตัวนั้นยืนอยู่ เห็นซี่โครงกระดูกซี่โครงเลยแล้วพุงป่องๆ สงสัยเขาเป็นกวางท้อง เดินต่อแล้วแหละ กวาง ไปแล้วนะกวางนะ จะดูก่อนว่าเก็บได้หรือยัง ยังสั้นอยู่ ฮะ สั้น แต่ก็เก็บได้ค่ะ แห้ง แห้งจนกรอบ โอ้ ยาวอยู่นะเนี่ย สะอาด มันตัดไม่ได้นะคะ นอกจากว่ามีขอนเห็ดเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ มาตัดไปวันละถ้วยชาหนึ่งอะ ใช้กรรไกรตัด โห ตัดยากมากเลย มันแข็ง โอ้ย ยังสั้นอยู่ เลอะหน่อยนะคะ สั้น อากาศเย็นวันเนี้ย ถ้าไม่เดินนะสั่นสะท้านเลยเนี่ย มันเริ่มเย็นแล้วค่ะ นี่ ไปตัดตรงนี้ออกไป เริ่มสั้นละ โอ้ย ยังสั้นค่ะ แห้งมากเลยอะ ฝนไม่ตก เห็ดน่ะ เป็นเห็ดยา ถ้าเราต้มไม่ถูกวิธีก็ตัวยาก็เสื่อมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงอะค่ะ โห นี่ ต้มดื่มก็ต้องดื่มสม่ำเสมอ โห เยอะอยู่นะเนี่ย เคยแล้วค่ะ แช่น้ำแล้วก็สับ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 ให้ละเอียดนะคะ ลองเคี้ยว เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวได้แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับเห็ดกระด้างบ้านเรานะ เอาไปซุปไม่ได้เลยค่ะ สั้นละ ตรงนั้นนะ พอแล้วค่ะ นั่น นี่ โห สะอาดน่าดูเลย สะอาดนะเนี่ย โห เห็นน้องที่ทำ YouTube นะคะ น้องเขากลับเมืองไทยตอนเนี้ย ก็ต้องไปถูกกักตัว 14 วัน เนี่ย ที่ไม่อยากกลับก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องไปถูกกักตัวอยู่ 14 วันอย่างเงี้ย สั้นละ ถ้าสั้นๆ ไม่อยากเก็บ โอ้ ก็สั้น นี่ สะอาดจังเลย สะอาด สะอาดค่ะ นั่นน่ะ ไม่ได้ละ เริ่มสั้นละ เก็บเท่านี้แหละค่ะ